สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ วันนี้พิกัดอยู่ทาง ท่ามทางธง หน้าพยาการทั้งหมดกุดแจบ หมู่ซีตำบลนาหนังโพดพิสัยหนองคายเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ลูกอ้วนมา เปิดราคาขายง่วยพี่น้องน้ำทงน้ำทา ผู้เพิ่นนอนอยู่ไห้อยู่หน้าพี่น้องหน้าปังหน้าแซง บรรยากาศทั้งหมดกุดแจบหมู่ซีตำบลนาหนังโพดพิสัยหนองคายพี่น้อง เอาอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องเอ้ยลำลำรวยๆ หาเงินหมานงำเงินหาคำหมานคำเด้อพยการ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมไอ้เบิ้งงัวเบิ้ง โตเราสีซื้อสีขายกันนะพี่น้อง แล้วว่าเราปล่อยไปแถวนี่ละน้ำโคกน้ำท่ามนี่ละ
นี่ละอยู่น้ำทำนี่ละ
โอ้ปวดบรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศหนอง บรรยากาศถ้ำ ลูกอ่อนเราเปิดราคาขายไปเรางัวเราจะตีมันเต็มควักกูดิ แล้วว่าจะขายเบิดเลยว่าเห็นบ่จงไว้ดอกว่าท่าน ปีกายน้ำน้ำมูนี่ท่วมหัวเย็นมือมันได้พี่น้องเอ้ยทั้งคู่หมองอ้วนยางอยู่นี่ ว่านะเครื่องมือหาปูหาปลาแล้ว มีหดเรือ มันติดถ้ำติดหนองพี่น้องเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้อง ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศ โศกวันมัน เงินค้ำกำแก้วของหายาก
โอ้ยากหลาย
เที่ยสีได้มาอยู่ภาคฝากป้าบางเง่าเพิ่นว่า <laughs> บรรยากาศแล้วก็ว่าโอ้ยยากหลายแต่ขายงูยังขายยากอยู่ซั่น
ขายงัวก็ยังขายยากอยู่
เออ
สิเฮ็ดจังไดแล้ว
โอ้ ยังจากตัวเราพยาการเนี่ย
ขายไปแล้วก็เหลืออยู่สี่ตัวครับ
โอ้ง่วงงามเลยสี่ตัวบ่เนี่ย ฟังวางลูกอ้วนเราเปิดยังมัน เจ็ดแปดตัวพอดีเนาะ
เจ็ดตัว
เจ็ดตัว โอ้เพิ่นกำลังม่วนหญ้าพี่น้องเอ้ย ย้อนมาอยู่ถ้ำมันอึดหญ้าเดี๋ยวนี้น้ำกำลังไหล
นี่ละแม่มัน ลูกอ่อน
โอ้แม่แรกนี่เพิ่นนั่น ได้ยักลูกแล้วครับนี่พยาการ
ลูกที่ ลูกที่สองนี่ดินี่นี่
โอ้เพิ่นได้ลูกสองแล้ว ลูกสองน้องยังสวยตัวนี่
ลูกสอง
เออลูกสองน้องยังสวย
ตัวแรกนี่ลูกมันตัวสองนี่ลูกนี่แหละ
ไอ้ไอ้ตัวแรกลูกมัน
นี่นี่นี่ตัวแรกนี่แม่
เอ้า ลูกมันทอเมียอันเจ้าในน้องอีกตัวนี้
นี่เด้ตัวน้องอ่ะนี่เด้
โอ้นี่ตัวที่สอง
ตัวที่สองนี่นี่
โอ้ต่อไปก็เป็นตัวที่สาม
แมนครับ
โอ้งามถือว่า
อ่า
เพิ่นมีพอใช้มาผสมมาไฟกันนี่
เอาพ่อที่ขายไปนี่ตัว เคเอฟสามหนึ่ง้นี่
ว่าโอ เคฟสามหนึ่ง
ครับผม
เพิ่นขายไปแล้วพอพันคอคุ้มฝูงพี่น้องเอ้ย
พอคุ้มฝูงแต่ว่าอันนี้ลูกสาว
นี่ลูกเพิ่น เพิ่นส่งอันนั้นลูกสาวงามอยู่เพิ่น
อ่า
ฝากไว้นี่
แต่ว่าลูกมาออกมาที่เอาไปทับไว้นี่โอ้ลูกมีแต่ตัวงามๆนี่ตัวนี้เอื้อย
เออนี่หัวใหญ่แล้ว เออตัวที่สองนี่
นี่ตัวตัวตัวที่แรก
เพิ่นเพิ่นพร้อมผสมไปนี่
ยังยังมันอันเป็นแม่นางก็
ได้ยุครบเลยนี่
แต่ว่าก็ใกล้สิได้ผสมแล้วล่ะ
โอ้สูงเนาะงัวพยาการเนาะ
ครับ
หางจนสิลากดินวะ
อ่า
ที่จะงัวตัวใหญ่งามเลยพี่น้องเราเลี้ยงตัวงัวใหญ่ ตัวที่สอง
เออ
สวัสดีครับผมโอ้ยท่านสอบต <laughs> ท่านสอบตหมู่สี่นาหนังพลวิสัยน้องคายพี่น้อง ว่าที่ไปเปิดราคาขายงัวอยู่เพิ่นเลี้ยงแตะงัวไทยพื้นเมืองหลายเด้หัวหน้านนท์น่ะ โอ้มาเปิดราคาขายงัวพยาการก่อน
แม่น
อันนี้อันนี้ เบี้ยนั่งบ่ครับนี่พยาการ
ครับครับนี่อัน ตัวนี้นี่คือ ผมซื้อ งัวบ่ได้เห็นตัวตัวละสองพันเนี่ย
เนี่ย
เดอะล็อกลีนาวเนี่ยนะครับ
นี่เดอะล็อกลีนาว
ครับพ่อพัน
โอ้พอเพิ่นน่ะ
ค่าสอดสองพันครับ
นี่หลอดสองพัน
หลอดสองพันครับ
โอ้เพิ่นเพิ่นได้ขวบแล้วนี่
ขวบไป
ขวบไปแล้ว
ครับ
โอ้จักหน่อยเลี้ยงบ่ทันนก็สิได้พร้อมผสมตัวนี้เนาะ
แมน
โอ้สูงแต่ละตัวนี่เนาะ โลนี่ก็สิร้อยสี่สิบด้วยช่ร้อยสี่สิบบวกเลยนี่
ก็จักแล้วอันนี้ก็เขายังพอได้
ประมาณนี้ ตัวนั้นคือกัน
ครับ แต่ว่าตัวนี้ก็สิ สูงกว่าแม่แล้วนี่
สูงกว่าแม่แล้ว
ครับว่าไงนะ
แต่พอพันเขาพอคุ้มฝูงเอาขายไปแล้ว
ขายไปบาง
เออ
หนึ่งนี่เด้ที่
ที่หัวหน้ามัน ถ้าตอสดเด้อไปแล้ว
เออมัน
<laughs> ไปแล้ว มันอาโดนบ่ปล่อยบ่ว่า
ปล่อยปล่อยปล่อย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไทยพยาการก่อน สิเปิดราคาขายแล้วก่อนเนี่ยพยาการขายยกหัวเลยบ่
ครับครับครับ
บ่เอาไว้หรอกเนาะ
บ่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 เอาไว้
บ่ไว้กันยากกระเทิน
เอาสิเอาเครื่องไว้ให้อบตนะเอาเครื่องไว้อะไร
<laughs> ไอ้หัวหน้าโดนมันมั่วหลายเอาเฟี้ยงไปแต่ขายแล้ว ว่าขายก็เอาให้เราซื้อรถ <laughs> โอ้ยหัวหน้าโดนเป็นเลี้ยงงัวไทยผืนเมืองหลายพี่น้องไอ้งัวเรา เราบ่เลี้ยงงัวใหญ่เราเลี้ยงแต่งัวไทยผืนเมือง
หัวหัวใหญ่อันอันรักษาบ่กุ้มดอก
โอ้แล้วว่าเราแลนมาหันงัวสัน <laughs> แต่พอเห็นการแล้วก็บ่ได้ไปแลนน้ำหนองเราผูกไปเบิดเอาเกี่ยวใหญ่กิน
ผูกไปเบิด อยู่ดีปานหนัง
เอออยู่ดีปัญญังผูกมิดจริงๆเลย
อ่าผูกไว้เองที่ไรอยู่ดีปานหนัง
โอ้
มันขอปลาหยาแล้วอ่ะ
ครับครับเดี๋ยวผมไปเบิ้งน้ำอยู่หรอกครับหัวหน้า ท่านสบตโดนหมู่สี่กุดแจบ หน้าหนังพลวิสัยน้องคายครับเพิ่นเลี้ยงงัวไทยผืนเมืองหลายเพิ่นเลยนำมาเบิ้ง สิแวะไปเปิดราคาขายงัวให้เราอยู่ เอาว่าหลายไปไหนพยาการเบิดสุตัวนี่ ยกนะ
มองว่าห้าสิบห้า
ครับโอ้เอาตะเกานี่ก็โอ้เนาะพยาการเนาะ
อ๋อแต่เก่าผมเอา ว่ามันเอาตัวเดียวกัน นั่นอยู่แล้ว
อันนี้ตามไปตามไปเขาบอกไว้เนาะ
ครับครับครับไปตามไปตามราคามันครับ
มันตามสภาพตามภาวะเศรษฐกิจ ราคางัวแล้วก็จักอยู่พี่น้องเราขายไปหลายตัวแล้วพยาการ
ขายไป สามตัวก็ ก็มีแต่ไทยเดียวอันนั้นนี่แหละ
เออมันจะขายให้ไทยเดียวกัน
ไทยเดียวเข้าเจ้ามาอยากว่าสิขายปั๊บเข้าเจ้ามาอันนั้นรวดนะครับ
เอ อตั้งแม่นี่แม่เดียวเนี่ยแล้วก็ งัวบ้านเห็นตัวกับสองพันหมดเนาะ
ครับ อันนี้นี่ว่าได้เห็นตัวนี้ใบเกิดพร้อม
เออเดี๋ยวล็อกลีนาวเฮ้ยบรรยากาศเนี่ย
เดี๋ยวล็อกลีนาว
นี่ไปเกิดไปไปคลอดโรงพยาบาลเลยเหรอ
<laughs> นี่นะทำขวดเองหัวหน้ารถเนี่ยทำขวด <laughs>
คลอดคลอดโรงพยาบาลก็คือโรงพยาบาลปศุสัตว์อยู่คนพิสัยนี่แหละครับ
โอ้งามพี่น้องเอ้ย
อ่า
งัวพยาการ เราเลี้ยงแต่งัวงามไม่ไปเลี้ยงงัวขี้ไร่
อ่ามันคืออันต่อโดยเนี่ยว่า
ต่อดนก็
เอาเป็นตัวเอาเป็นตัวกระขายครับ
ถอดโต๊ะก็ถอด
ทอดก็ทอด
ถอดก็ถอด ยกชุดก็ยก
ครับ
ผู้ใดว่าทุนบ่พอ
ผู้ทุนบ่พอก็
หมากบ่พอก็
จากแบ่งไปก็ทอด
เอแบ่งปันให้
อยากได้เป็นโค้ง
เป็นโตเป็นไร่ก็จะมาคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับครับครับ
เออจะมาคุยกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเบอร์โทรลุงอ้วนสิลงไปให้เด้อพี่น้องเอ้ย
ครับครับ
ผู้ใดอยากถอดโอ้ทุนบ่หลายบ่ฮอดห้าหมื่นว่าซั่น
ผู้ทุนบ่หลายจังซี่
ครับ
อันนี้ก็
ตั้งสี่ตัว
เว้าเว้าตั้งแต่ตอนนั้น มาว่านั้นอันนี้ก็บ่ได้ไงนี่นี่อันนี้มันยังเริ่มมันไงแล้วนี่นี่
โอ้ยเพิ่นยาวเข้าหน้าแล้วเนาะ
เออ
นี่แม่แม่เข้าแม่รักเพิ่น
แม่เข้า
บ่แม่เข้าแม่รักแท้แล้วแม่เข้าแม่รักเพิ่นปล่อยไปต้นแล้ว
เออปล่อยไป
ไปถ้าขายไปก็ออกลูกพร้อม
เออ
โอ้ห้าตัวพี่น้องโอ้สี่ตัว
แต่มันขายไปได้จักมืออบตมาบอกว่าได้ ออกลูกแล้วว่าสันโอ
เอ อ้ งัวสี่ตัว อันนี้ตาไม่
เออ
โอ้คือตาเก่าบ่ได้
เออคันคือตาเก่าเดี๋ยว
โอ้ยตาเก่าเนี่ยพยาการนี่จับเงินแสนพี่น้องเอ้ย
พูดแล้ว
มันสุมือตาเก่าตาไม่เนี่ยมันบอกบ่ได้จับเงินหมื่นสุมือนี่ งัวเงินแสนมาขายเงินหมื่นพี่น้องเอ้ย มาซื้อไปให้เราเนี่ย
ตาตาเก่า ผมไปถามซื้อเขาเจ้าโคมละแปดหมื่นซื้อเป็นธรรมดาเว้ย
พวกน่ะ เอ
สัตว์มาเขาเจ้ามาให้เดี๋ยวนี้โคมละ
อ
ตัวละสองหมื่นก็ยังลำบากเนาะโอ
<laughs> เออ ถ้อดก็ถอดยกก็ยกพี่น้องเอ้ย
ครับครับ
อันผู้ใดมักถอดจะมาคุยเอาโทรมาคุยเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับครับ
บ่เกินตัวละหมื่นกว่าบาทดอก
ผู้มาถอด กระตกอยู่นี่ละ
เนี่ยประมาณนี้ละหมื่นหน่อย
หมื่นกว่าบาทนี่ละ
บ่หมื่นหลาย
เออ
อันหาหมื่นแล้วก็บ่ห้องพันซื้อดอก
เออ
เพื่อๆมาหอดมาถึงนี่โอ้ยรถให้ แซวสะ ราคางัว จะเป็นซื้อง่ายขายของกันบ่ถือกัน แต่กันมาหอดมาถึงนี่โอ้ย ลุงอ้วนมามายกไอ้เบอร์รถพ่อซื้อพ่อขายเพียรดอกเอ้ย
ผู้ผู้ ผู้ขายคันว่าถือกันแน่กะมันก็ธรรมดามันก็มีอันนั้นแน่อยู่ละ
<laughs> เออโอ้ พ่อซื้อพี่น้องพ่อซื้อ เอาเบอร์โทรพยาการทวนจังหน่อยได้ปะจำได้ปะ
เบอร์โทรอ่ะ
ครับผม
มีแต่ของไม่ออกครับคันว่าเอาของอบตครับ
โอ้เดี๋ยวผมจะเบิ่งคลิปเก่า
อันนี้มีอยู่
เออ
เอาเอาเบอร์โทรเนี่ยท่านอบต
เออเออ
ของลูกบ้านเราบันทึกไอ้เบิดละท่านรอบต
อยู่น้ำอบต
<laughs>
ศูนย์ศูนย์
เบอร์พ่อใหญ่การเบอร์ย้ายเล็ก
ครับยายเล็ก พยาการบ้านกุดแจบหมู่ซีตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคาย ลุงอ้วนมาเปิดราคาขายง่วยเราอยู่ทงอยู่ถ้ำ
อ่าครับครับ
ซ้ำบ้านหรอวะเรานอนอยู่หน้าบ่ขึ้นจังเสียไฟฟ้ากับเขาแล้ว
เป็นเบอร์เราอยู่วะเดี๋ยวเปล่าเด้อ
<laughs>
ยายเล็กเอียนบ่
บัวแล้ว เขาเข้าไปในบ้าน
เป็นเบอร์เราบ่ล่ะ
เพราะอะไรโทรไปตกใส่บุล่ะ
ห่วยเอาไปแน่นอนเด้อท่านสอบต
เออเปล่าเด้อเดี๋ยวเขาเขาไปกัน
สัตว์มาผู้นั่นโทรตกใส่บุนี่ผมสิว่านี่
<laughs> พี่แล้วพระอ้วนให้เบอร์ผู้ใดมาสิว่าได้เนาะ
เอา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 เบอร์ผู้ใหญ่อ้วนละเบอร์นั้นบ่
ครับผมครับผม
เอาเบอร์ผู้ใหญ่อ้วนละ
ครับผม
มันมันหลายเบอร์พวก
อ่าเบอร์ว่าหันลุงอ้วนให้ไปพันแน่นอนเด้อพี่น้องไอ้ท่านสบตแล้ว เบอร์หลายเราจำผิด
จำผิด
มันเราบ่มั่นใจนะ
เอาเบอร์
อ่าคลิปนี้ก็ที่จบคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องไอ้เป็นการมาเปิดราคาขายงัวขาย
ผู้ใหญ่อ้วนละ
อันนั้นงัวงามๆให้พยาการทั้งมันกุดแจบเฮา
เอาเอาเบอร์ผมไว้ก็ได้
ครับผม
อันอันอ้วนเอาเบอร์ผมไว้ก็ได้
โอ้เอาเบอร์ท่านสบตมาครับบัดนี้
ครับ
เอาเอาเบอร์ไหมครับพี่น้องติดต่อมาโลดได้กันอยู่
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปด
ห้าหนึ่งสี่แปด
ห้าหนึ่งสี่แปด
ไม่ผิดพลาดเนี่ย
ครับผมอันนี้เป็นเบอร์กันเบอร์ท่านสบต
พลาดอันนี้เป็นเบอร์ของอบตนพดล
ของงัวเพิ่นอยู่ใกล้กันพี่น้องโทรมาหาผู้หนึ่งก็คือได้รวด มันที่แลนจันมาหากันคุยกันเอา เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ย เป็นการมาลงคลิปนำเสนอภาพบรรยากาศแล้วก็ขายงัวให้พี่น้องพร้อม ขายงัวงามๆให้พี่น้องไปปั่นไปไปเลี้ยง งัวสี่ตัวพยาการแล้วห้องพานไปหาหมื่นพี่น้องเอ้ย หรือผู้ใดทุนมาพ่อก็ มาถอดโตก็ได้ โอ้พ่อเบิ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวล็อกลีน่าเพิ่นก็ว่าธรรมดาเพิ่น แต่ละตัวมีแต่งามๆอันราคาทรงบ่ทรงพร้อมทรงก็จะมาคุยกัน รถหกล้อแล้วก็มีอยู่แต่ว่าเราบ่ไป <laughs> เราว่าบ่รับส่งดอกกัน กันมาคุยกันแล้วราคา ทรงบ่ทรงก็จึงมาคุยกันอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ได้ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม